บอก
เป็นอหย่างที่มันบ่อับตรงข้างหลังมันที่มันห่อนแน่มันระบาย เป็นฟอง
นี่แล้วบางที อ๋อหนวดหนวดหนวดไป นี่ขอบคุณนะครับใครเอ่ย ลงไปเนี่ยนะครับจากพี่ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนะครับขอบคุณครับ
อันนี้จากแม่ก๊อฟอุดร เนี่ย
เดี๋ยวตรงก่อน
แล้วก็เราซื้อกีกี้ คุณเราแม่เราคุณเราซื้อกีกี้แล้วก็แม่ก๊อฟอุดร
เอาฉันขึ้นมานั่งขีดไป เจ๊ทำไมไม่บังฉันมาหน่อย
เป็นเหรียญโปรยทานสวยมากเยอะมากเลย
ขอบคุณครับ
ก็เป็นเสื้อเราแบ่งคนละตัวดู
ครับผม
เนี่ยครับ
ครับเสื้อ
เป็นเหรียญโปรยทานเยอะมากเลยครับทุกคนขอบคุณนะครับ
ไปคนละตัวเนาะเสื้อนี่โอเค
ก็รองเท้าด้วยเท้า
โอเค
ผมเขียวๆอ่ะ
รองเท้า รองเท้าผมสีเขียวนะครับ
เฮ้ย นี่ของสมศรีป่ะ
เอ้า
ไอ้ของยอดแท้ๆเลยนี่
ยาวา
ของยอดผาแท้ๆเลยนี่ แน่นอนแหละมีคนเดียว
นั่นของใครนั่น
อันนี้ของอันนี้เอาไว้ในกล่องพี่แก๊ปหน่อยได้ไหมพี่ แล้วก็เป็นขนมแล้วก็เป็นเหรียญโปรยทานครับ เหรียญโปรยทาน
ขอบคุณครับ
ก็ดีไส้หายนะ มามาลูกมา มาเอาอะไรนี้ก็ได้
นี่ครับ อันใดครับ
ขอนั่งหน่อยลูกคนเหนื่อยมากเลย
พี่ใส่ให้ มา
เพราะว่าเขาแยกไว้เหรียญโปรยทาน
แยกอันไหน
เหรียญโปรยทาน
ไม่เหนื่อยเหนื่อยเลย
แยกไว้ก็ได้เอาใส่กล่องไว้
แยกไว้ดีกว่า
พี่เอาของหนูไปข้างนอกเลยนะ ไปข้างนอก
เน็ตเป็นไรวะทำไมมันเน็ตไม่ดีจังอะ
ได้ไหม
ได้ได้ ไม่เป็นไร อันนี้ไว้ให้นุกใช่ไหม
อันไหนอีก
หมดแล้ว
ของใครเนี่ยของนุกใช่ไหม
ครับ
เอาอะไรให้
เอาไว้ในกล่องก่อนนะครับ แป๊บนึงนะพี่น้องไปของน้ำก่อน
ได้เหรียญเปิดทางเด้อ
มันเป็นไรโทรศัพท์อะ ยีนเอาหยิบยาดมมาให้แม่หน่อยดิกูจะเป็นลมละ
ยังอยู่
ห้อง อัน
ดูดีนะครับ
S8 ไปเร็ว
มีอันไหนบ้าง อันนี้ของนุกใช่ไหม มา
บอกเดี๋ยวหามานู่นมาดูรองเท้าสิ
ลงไป
เดี๋ยวพี่ได้ไปเคลียร์ทางคุณเดี๋ยวต้องทางนี้ก็ได้
อ่ะ
ของนุดลก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
มาเลยมาเลย อันนี้คือเดี๋ยวใส่
ไปหมดแล้ว
มีเหรียญเปิดทาง
ต่อไปของนุ๊กครับ
ใส่กันไว้นี่ ไปนั่งไว้ให้
นี่ของผมนะครับคราวนี้ อันนี้จากคุณอาพรศรีพลนะครับ อ๋อ เป็น
นั่งเรียน โปรทาน
เหรียญโปรทานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยเป็นดอกบัว
ทุกคนมา หันมาทางนี้อะไรเนี่ย หันหนี
นะครับเดี๋ยวลูกจะ
อู้ได้เหรียญโปร
มาเลยครับมาเลย
เอาเก็บไว้แบบนี้ก่อน
นี่เหรียญโปรทาน
อันนี้ก็โปรทานเหมือนกันแล้วก็ จากใครเนี่ย จากพี่มะปรางนะครับผม นี่เหมือนกันเลย นี่ แล้วก็เป็นเหรียญโปรยทานนะครับ
เอาไปให้หมดแล้วหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ดูเรารองเท้าอยู่บนห้องพ่อ
มาเลยครับมาเลยครับ
รองเท้านี่
อันนี้มันยังนี่
คุณรองเท้า
อันนี้เป็นตุ๊กตาครับใช่ไหม
โอเคครับใส่เลยนี่
อันนี้จากพี่ก้อยผู้ติดตามน้องทางหน้าจอนะครับนี่พี่ก้อย
มีไหนนี่ มีแล้วแหละ
ก้อยส่งมา
โอ้ยนางใสก็เห็นเดี๋ยวนางใสอีวะโซฟาที่อยู่นี่
พี่ก้อยส่ง
ยีนเอาพระแม่ไปด้วยหน่อย
อ๋อเหรียญโปรยทานเหมือนกันครับ นี่ครับเหรียญโปรยทานนะครับอนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อ
พี่เก๋
อันนี้พี่เก๋นะครับเป็นรองเท้า รองเท้าปลาฉลามนะฮะเอาอันนี้ของปลาย
อ๋อ
ของปลายนะของปลายสีเขียวของนุ๊กสีเหลือง
ยีนโทรศัพท์อ่ะ
นี่นะครับพี่เก๋ครับ
มันขึ้นว่าอุณหภูมิไม่ปกติของพวกมันอ่ะมันเป็นอะไรวะ อ้าวเป็นเหมือนยินเลย
คุณนะครับ
ร้อนโทรศัพท์ร้อน
โปรยทานจะใครไป
โทรศัพท์ร้อนมากเกินแล้วเดี๋ยวสักหน่อยมันจะดับไปเอง
อันนี้จากพี่กัญญรัตน์นะครับผมเป็นเหรียญโปรยทานนะฮะ
ดับอุณหภูมิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อนุโมทนาบุญนะครับเข้ามาลองให้เฉยมั้ง
อันนี้เก่า อุ้ยเก็บไว้ให้หน่อย
อนุโมทนาบุญนะครับ
อันนี้คืออะไร
มีแบบเป็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งความนะครับ นี่ครับคุณแม่
เขาลองใหม่เฉยใช่ไหมปาย
ใช่
อ่ะเก็บไว้
อันนี้กล่องเดียวกัน
วราพร
เก็บไว้ให้ปายเอาวางมา
ไหนกันนะ
คุณวราพร
แม่จะเก็บไว้อันเช็ดกระจกได้
อันนี้ พี่วราพรนะครับ
แต่ว่ามันใช่ไหมหรือมีข่าวเราหรือเปล่า
ว้าว ดูสิ
เก็บไม่มีได้เนาะ
พี่วราพรนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นเสื้อด้วยเยอะมากเลย
อันนี้เก็บไว้ก่อน ป้าดไปป่าเป็นผู้เอาเก็บของให้ลูกธนดลน่ะ
แม่นละครับผม
ปวดขาแล้วครับ
ก็
ลงไปแล้วปวดขาแล้ว
เอาฟ
โอ้
แม่บีใช่ไหม นี่นะครับโอ้
นอนก่อนได้ไหม
คุณแม่และคุณพ่อนะครับผมนี่เป็น ปลาหมึก โอ้หลายอย่างเลย แล้วก็เป็นพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยไหว้พระนะครับ ที่ส่งมานะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นพระแน่นอนเลย เดี๋ยวเราจะเอานี้ไว้
นุ๊กเห็นฉันไหม
ก่อน เห็นนิดเห็นเบิร์ดเลย
ฮะจริงเหรอ
เห็นเบิร์ดโตเลย
ฉันไม่มีที่นั่งโอ้ฉันนั่งตรงนั้นเหมือนนั่น
ขอบคุณ แม่บีนะครับ
มีที่นั่งแล้ว ของนุ๊กไม่เยอะ
เป็นน้ำพริกเป็นน้ำพริกด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม
ของนุ๊กไม่เยอะนุ๊กคำเลยนะลูก
ครับ
แต่แม่จะไม่หนีจากหนูหรอกแม่จะเฝ้าหนู
โอ้ยอันนี้เป็น
ดูหนูจนเสร็จ
พระ
อ๋ออย่าลืมเอานี้ออกนะนี่ระวังนะเอาวางไว้
หล วงพ่อแช่มนะครับโอ้สาธุขอบคุณแม่บีนะครับนี่ครับ
หลวงปู่แชม
เอ้าเขาเขียนมาหลวงพ่อแช่มเนาะ
เอาไว้ใส่เหรอ
เออก็เดียวกันนั่นแหละ
เราจะต้องมาวางไว้ตรงที่มันสูง
เอาตรงนี้ก่อนเนาะ
โอเคครับงั้น
ทั้งหมด ตรงนี้อ๋อเหรียญโปรยทานอีกแล้ว เหรียญโปรยทานจาก ไปไม่มีชื่อว่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีชื่อนะครับนี่ครับเหรียญโปรยทานนี่นะฮะ2 กล่องนะครับ ขอบคุณนะ อนุโมทนาบุญน้ำเด้อเหรียญโปรยทานเอ้าเหรียญโปรยทานอีกแล้ว อันนี้จากพี่หมอนสุราษฎร์ธานีนะครับนี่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  ครับเหรียญโปรยทานจำลองมาเป็นเหมือนกับลูกอม นี่สวยมากขอบคุณนะครับ เยอะมากๆเลย ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ โอ้นี่มีของปลายด้วย ดูก่อนว่าใครส่งมา อ่ะไปเป็นพัดลม
ครับ
หอยไว้ในข้อ
แอร์มันไม่เย็นใช่ไหมมันเลยเป็นแบบนี้
แม่น
ว้าวกระปุกออมสินเป็นรูปควายครับ
เขา
สวยมากสวยมาก
เขา
เอ้า เดี๋ยวติดกาวตาสั่งเอา นี่ของปลายแน่นอน ของคุณเป็นวัว วัวหรือหมูวะ
ป๊าดเขาออกจังสัน อ๋อขอบคุณครับเป็นมาตากะลา
ชอบอ่ะดิหมูชอบอ่ะดิ
เอา
นี่มันเขารุดเลยครับนี่
เนี่ยให้ตัวนี้ก่อนเลย
อันนี้
อะไรล่ะ
โอ้อันนี้ตุ๊กตาหมีภูเยอะมากเลยครับทุกคน หนูโบมึนงงมาสั่น ซุ้มนรกอเวจี สีชมพู จาก ลพบุรีนะครับผมนี่ครับตุ๊กตาเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวค่อยๆออกมาเนาะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยอดรองเท้าไหนอะ เท้าปลาบอก
มาอีกแล
รอ้งเท้าอยู่บนห้องเจ๊สิง
ว นี่
เอ้าแล้วรองเท้ากูหายไปไหนวะ
พยายามขึ้นไปดูแล้ว
อันนี้จาก
นี่ไงรองเท้าป่ะ
ไม่ใช่
แม่แขกณโคราชสวัสดีพี่
อยู่ในเพื่อน
แม่แขกณโคราชนะครับ
ไม่มีเมื่อกี้ลงมาล่ะ
มีเสื้อด้วย
หายไปไหนวะ
ลงมาเหลือเท้าปลามาใช่ไหม
มีเสื้อด้วยนะครับ
ไม่อันนี้มาเนี่ยเท้าปลา
เดี๋ยวนุกจะรวม เป็น
โอเค
แต่ว่ารองเท้าคีบ
เหรียญโปรยทานไว้ก่อนนะครับมีเสื้อเยอะมาก
ที่แบบไหน มีเนียนบอก
ขอบคุณนะครับ
ไม่คีบแตะ
สีอะไร
สีเขียวๆน้ำเงินของฉัน
เขียวน้ำเงินหน้าไหนวะ
อยู่หน้าออฟฟิศหรือเปล่าวะ
อันนี้จากครูนิดนะครับผมครูนิด
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน มีมงกุฎด้วย
เสื้อหลายตัวเลย4 ตัว น่าจะได้แบ่งกับปลายคนละ2 ตัวนี่ครับเอาไป
ของปลาย
นะครับ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย แบ่งกับปลายคนละ2 ตัวนะครับ
ป้าฝ่ายเก็บของดูดีนะว่าขอถ่ายรูปได้ด้วยเนี่ย
ซอยกันครับซอยกัน
ขออนุญาตเด้อ
บัวขาวบัวขาวบัวขาว
เยี่ยมกว่า
ปวดขานั่งขาอยู่ปวดขา
อันนี้จากคุณหนึ่งนะครับคุณหนึ่ง แม่ก็มีลูกชาย
วันเลย อ่ะ
อายุเท่าหนูอ๋อเรียกแม่หนึ่งดีกว่าโอ้ดูสิแม่หนึ่งทำมา เหรียญโปรทานครับทุกคน เยอะมาก อนุโมทนาบุญครับแม่หนึ่งครับ ร่ำรวยๆเด้อแม่หนึ่งเด้อ
นางนี้ก็ได้เนาะนางนี้ก็ได้ลูกครับ
แต่ว่า พี่คะแต่ว่า ไปโอริโออ่ะ
มันไม่มีที่ใส่นี่นะ
วันน่ะ
เอามองในกระจกออกนั่นเนี่ยว่าแม่เป็นคนถ่าย
ต้องหาถุง อิ๋วอิ๋วอิ๋วเพียคออันถุงอันนี้ใส่
เก็บของให้เขาอ่ะ
จากคุณ
ได้บ่
ผมปวดขาแม่ผมปวดขา
เพราะว่าเราจะใส่เหรียญโปรยทานเนี่ย
น้ำหวานนะครับจาก FC ภูเก็ตนะครับผมคุณน้ำหวาน
เพราะว่ามันเยอะมากเลยอิ๋ว
โอ้เสื้อเฮ้ยของป้ายปลายก็มีว่ะ อันนี้ของป้ายปลายนะครับนี่ของป้ายปลาย
ของอะไรเขาดิ
มา อัดมา ของนุกก็
อ่านวิดีโออยู่แล้วจะหาว่าทำไมวะ
นี่ของนุกครับ คุณนะครับ
นึกว่าเลิกอัดไปแล้ว
มึงสิแม่บ่รอเลย
นึกว่า
กำลังรอให้สิล่ะ
จะเลิกอัดแล้ว
โอ้ย
ตายตายตาย
อุ้ย
นุกธนดล คนโก้คนหล่อลูก
โอ้ยหนอ ใครตัวขอบคุณมาก เอาละ เอ้าทำไมเขาใส่กลับหัวโอ้ อันนี้
เออเห็นอยู่ไหน อยู่ไหนปะ
จากพี่ออฟฟี่ตัวกลมนะครับ
อยู่หน้าห้องใหญ่แหละ
สวยมากเลยพี่ออฟ
เหรอ
เอา
เออ
ฟี่
เรามายังบัดนี้
มา เอามานี่แหละเอารองเท้าปาไป
นี่ครับพี่ออฟฟี่
หาอะไรใส่
สวยนะวางไว้หัวเตียงได้เลยพี่ออฟฟี่ อันนี้คือ
แล้ว
โอ้
ประชุมเรื่อง โอ้คุณครูมาแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ประชุมไปอ๋อมาทานกัน
นี่ไง
โอ้โหนี่สวยว่ะ
ผมด้วยขอบคุณให้ด้วย
อะไรเนี่ย จากใครเนี่ย จะอ๋ออันนี้เป็นตัวแทน ไม่รู้ว่าใครส่งมานะครับอันนี้นะ
เอานี่ไงคะนุกธนดลลูก
ไหน
ดูแม่จะบอก
ไม่มีมันเป็นตัวแทนเขาส่งมาเนี่ย โอ้ นี่คืออะไรแต่ของบอยนะครับ
เฮ้ยโคตรเท่อะมึงนี่ไม่เงาอีกต่อไป
ของบอยลอนดอนนะครับ
ลอนดอนบอย
โอ้โห
ไม่มีจริงๆไม่รู้จริงๆด้วยอ่ะ
พี่เฮียไปดูสิ
เอาเองเลย
เป็นของนี่นะครับเป็นของบอยนะฮะ
ลอนดอนบอย
งงมาก
สวยมากสวยมากนะครับสวยมากสวยมาก
อันนี้เขาส่งให้ผมดูงงมาก
เอา
อะไรอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
แล้ววันนี้ลงอันนี้
ใช่
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่
ไปใส่แล้ววันนี้
นั่นเด้สีฟ้าๆเด้
เออ
นี่เด้
เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะฮะทุกคน
อันนี้ของใช่ไหม
เราจะใส่เลย
ถ้าได้เก็บอันนี้
ชอบมากสติกเกอร์
เพราะเรา มันสวยเกินต้านทานของพวกเราจริงๆนะครับ
นอนไปไว้เท่าไหร่
ยังไงวะ
บัว ขี่รถแยงมาอยู่กันแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทีเดียว
บอกอายได้
มาก
ฝนจะตกหรอบอก
ไป
เมืองนี้ไม่เงาอีกต่อไป
ขอยืมพี่ยัดหน่อยนะไปส่งหน่อยนะ
เมืองนี้ไม่เงาอีกต่อไป
เก่งอย่างวะ
เท่มากแม่
มันไงมันแทงถึงไหมเขาหายสิแล้วก็บอก
บอก จากบ้านเต้าแว่นอันนี้ขอบคุณก่อนเลยนะครับจากบ้านเต้าแว่น
เอาตะแวนขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
เกือบนะครับแล้วก็อันนี้เมืองนี้ไม่เงาอีกต่อไปนะครับ แล้วตัวนี้ขอบคุณครับ
ผมใส่นี้ก่อน โอเค โอ้สวยมากครับทุกคน จากของเป็นของบอยนะครับ เท่อะ
แล้วแต่กูต้องปั่นอยู่แล้ว
เอาคือว่า
ของกินเขาไหมอะ แล้วว่าเขาด่าเรา แล้วแต่กูต้องปั่นอยู่แล้วแบบนี้
เอาไปดู
คนตรงนี้ทุกคน โอ้โห ยังไงได้ปะ ยอดยอดชอบชอบ ขอบคุณนะครับแต่ไม่รู้เลยว่าใครส่งมาเนี่ย
ป๊าดเกือบเขียว เธอ
เดี๋ยวเพียวเรื่องแสงเลย
เสื้อ
เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ
แต่มันเหมือนเล็กนะแต่มันใหญ่
เอาที่ไหนมาถิ่มขยะใส่กัน บ่รักดิ
อันนี้ครูเมย์ส่งอะไรเนี่ย
อยู่เก็บที่ของหลังหมดเลย
เป็นครีมมานะครับผมบำรุงผิวหน้าประจำอ๋อครูเมย์ส่งมานะครับนี่ เยอะมากเลยนะครับเราไว้ก่อนขอบคุณครูเมย์นะครับ แล้วก็เป็น ตุ๊กตาหมีภูน้อยนะครับ
อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อ
พี่จิ๊บแก๊งสลวนลำปางครับพี่จิ๊บแก๊งสลวนลำปางนะครับ
ยันข้างกว่า นี่
อันนี้เป็นที่ล้างหน้านะครับผมนี่ แล้วก็เป็นวิตามินซี จาก
เออลืมกินวิตามินซีเลยว่ะ ออกจากบ้านมาเมื่อเช้าอ่ะ
อันนี้ก็ไม่คุณสุดารัตน์นะครับ สุดารัตน์ปะสาวทังเอ้าน้องข่อยตัวนี้ เอามันก็ส่งมาว่ะ พี่จ๋าก็ส่งมาว่ะ
น้องไหนอยู่บ้านพายืนโอ้
บ้านนั้นน้องคลินไหมบ้านแถวบ้านนั้นบ้านไผ่ไหม มันก็ส่งมาว่ะ
เขาก็อยากให้แกหรือเปล่า
มันก็คือว่าบอกข่อยยังกัน
อยากให้นุ๊กดูแลสุขภาพไง
เฮ้ยไม่ใช่หรือว่า FC เขาสั่งน้องผมหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนผมถามมันก่อน
ไป
หรือมันส่งให้ใครหรือเปล่า
ป้าป่ายไหมเฮ้ยเอาไปนั่งนั่งมาแต่ว่าหนูเดี๋ยวกูก่อนเอาหนู
อันนี้จาก
ร่างกายมันต้องการน้ำโค้ก
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่กิน
ไปอ่านลงไป
ตั้งแต่เหลือเขายางมาหน่อยๆกับไส้เขา
เซแปน
เออ
เซแปน
เฮ้ย
เซแปน
คุณเสแปนของปลายๆนะครับนี่ขอบคุณนะครับคุณเสแปน อ่านถึงคุณน้องกูน้องมานี่
เอาอย่างนี้เรา
เฮ้ยอันนี้เป็นที่ฉีดนะครับ
เป็นยังไงกันนะ
เรือธนฉัตรครับ พี่หุยใช่ไหมนี่ไป
เออพี่หุ้ยพี่หุ้ย
ที่พวกเราเรียกแกพี่หุยตลอดอ่ะ
อ่านก็ถือเชื่อ
บอส
เอาแสดงว่าของผมก็พี่หุ้ยเหมือนกัน
แล้วหุยตลอดเนี่ยตะกี้
กูสิจ้างติวเตอร์อยู่
อ่านออก อย่าไปจ้างติวเตอร์บอกพี่ FC เขาเขียนภาษาไทยมานะครับ
ภาษาไทยก็ยังอ่านไม่ออกเลยตอนนี้
นี่เป็นที่ฉีดเสื้อผ้าฉีดเสื้อผ้าหอมเลยที่ซักเสื้อผ้าเป็นสีขาวนะครับ พี่หุย
ใส่อันเนี้ยอะไรสูงว่าจากทางจุดดังนะเขาบอก
แปลกๆ
กินสตอมากกว่านี้ตั้งใจพี่ละ ลูกฝนตกเนี่ยกลับไปไหน
เขาไปเหรอครับผม ไม่อยากหรอกผมต้องไป
ไอ้ป๊อปดำอ่ะเมื่อ
อันนี้จากไปนะครับจากคุณเนยคุณเนยส่งมา
เขาทำขึ้นรถ
คุณเนยส่งมานะครับ
ทำไมมีแต่คนจะจอดขึ้นรถหนู ก็แก๊ปถ้าว่าไปออกคลิปก็จะเอารถขึ้นกระบะหนู
นี่คุณเนยส่งแมสส่งเยอะเยอะมาก
ไปมึงดูได้ไป
นี่ครับ ขอบคุณคุณเนยนะครับ
มึงเลยไป
สายตาที่สงสัยนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและมันโชคดีที่สุดในยุคนี้
จากน้องลูกหมูและก็น้องพลอยบ้านเต้าเฟื่อนรัก NP เป็นขนมนะครับ นี่เป็นขนม เดี๋ยวจะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนขอบคุณนะครับ ขนม
มันจะเป็นดีเจ
อยู่ไหนมีเพลงเกิด
เหรอ
อันนี้มีภูจากใครก็
พูดแบบนี้
นุกยังไม่รู้เลยว่าใครส่งมานะครับนี่มันเป็นนี่แต่ว่านุกได้รับแล้วนะ
ใส่ล่างดีกว่า
โอ้
มันตกเลยเหรอ
ตกแล้วฝนตกหรือเปล่า
อันนี้คุณสุชาดานะครับผม
ตกแล้วฝนตกแล้ว
คุณสุชาดาเป็นเสื้อเยอะมากเลยนะครับ
มีเพลงเกิดขึ้นในบางเรื่อง
FC จากจันทบุรีนะครับพี่ตั๊กนะครับ
มีเพลงเกิดขึ้น
ดีเจจังไหนบอกจังสิ
นี่ขอบคุณนะครับพี่ตั๊ก
ที่เป็นดีเจ
ดีเจจังไหนจังบอกจังสิ
อันนี้ก็พี่ส่งมาแต่ว่ามันหลุดออกจากถุงแล้วไม่รู้ว่าใครส่งมานะครับนี่
หักนอกก็ละมือข้าเบาน่ะ
ขอบคุณนะครับ
จังไหนมาใส่
ยาวไปเลยนะครับยาวไปทุกคน
ได้มาแล้ว
อันนี้
มีเพลงอะไร
ก็ไม่มีชื่ออีกแล้วเนี่ย เขาไม่ซื้ออีกแล้วนะครับเป็นรองเท้าแล้วก็เสื้อบอยนะครับ สวยๆนะครับขอบคุณนะครับมี
No
ไอ้นี่ด้วยมีพวงกุญแจด้วยครับทุกคน อันนี้จากคุณพัสราวิรานันท์นะครับ
ไปกูเป็นครูติวเตอร์เลย อัดคลิปไว้แล้วแต่กูยังไม่เสร็จ
เป็นเสื้อแล้วก็เป็นแมสเป็นที่ใส่โทรศัพท์ด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ
โอ้ ย
มาซีนาบอลนะบอลอะไร
ยังไม่เอาลงเดี๋ยวเอาลงพรุ่งนี้
โอ้ยยังเนาะ
ทำไม
มาซีนาบอลมาซีนาบอล
ทำไม
มัสซีนาบอลน่ะมัสซีนาบอลชื่อคนนี้เนี่ยมัสซีนาบอล
อันนี้ ของคุณอันนี้คุณ
ใช่ทำคลิปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลง
ชนิกันนะครับชนิกันเหรอวะชนิการชนิการชนิการนะครับขอบคุณนะครับ
ฉันเป็นครู ฉันติวเตอร์
คุณชนิการ อันนี้เป็นหมวกนะฮะ
สะอ่อนลุงธนดลเด้เนาะลูกตัวเด้
หมวก
อ๋อฉันเบิ้งลุงธนดลอยู่นี่
พี่เขาไม่บ่อยแล้วรักนะโจโจ้พี่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเป็นหมวกสีดำนะครับสวยๆขอบคุณนะครับ
ครับ
เงาเดี๋ยวได้ก่อย
พยายามให้
อันนี้จากแม่ติ๊กขอนแก่น แม่ติ๊กขอนแก่นส่งอะไรมา แม่ตริกขอนแก่น
อันนี้ก็
เป็นเสื้อ
จับมือก่อน
3ตัวเลยครับขอบคุณแม่ติ๊กครับ
อะไรเนี่ยครับ
โอ้คนงานคนนี้ได้เรื่องดีเลยพี่เพิ่มค่าตัวให้ในเดือนนี้
ใคร หมายถึง แม่ทางโน้นเหรอครับ
อันนี้พี่ดีมบ้านธนดลนะครับ
ฟานมันขยันมากอ่ะ
นี่อันเหมือนที่ปลายได้เลยนะครับ
นี่ ไปแล้วโทรศัพท์
เอาเก็บไว้กินนะครับขอบคุณพี่ดีมนะครับ
น่าจะทำเมื่อวานหรือตอนทำกับ
นี่ไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับ
มาซีนาบอลมาซีนาบอล
เนี่ยเป็นเสื้อ นี่ครับแต่ไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับ
นี่อะไรอ่ะ
เป็นเสื้อนะครับขอบคุณนะครับ
ช็อกโกแลตบราวนี่
เร็ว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 
บราวนี่ชาเขียว
อะไร
คือป่ะ
ช็อกโกแลตกับบราวนี่ค่ะ
เฮ้ยพี่ออนเราต้อง
อะไรครับ
ฉีดสักหน่อยเขาบอกว่ามือเช็ดจมูกตลอดเลย
ใช่เอามาฉีดเดี๋ยวมา
เฮ้ยผู้แพ้เนาะ
อุ้ยอุ้ยโทรมา
ใคร
ไอโอม
โอมฮัลโหลโอม
อุ้ยโทรหามันหน่อย
ฉีดนะฉีดนะ
เดี๋ยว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 
จะทำอะไร
เดี๋ยว
ฉีดนะฉีดนะเอา
ไม่ใช่ไอออฟ
โอ้
เอาฉีดนะฉีดนะ
คิดฮอดลูกคิดฮอดลูกหลาย
ฉีดนะฉีดนะ
มันคือ ไลฟ์สดอยู่เหรอ
อันนี้อ๋อนี่ก็เป็นแมสเหมือนกันกับปลายเลยแต่ว่าไม่มีชื่อนะครับแมสขอบคุณนะครับ
โอ้เราเป็นไอออฟอีกแล้ว ยัง
อันนี้เอาหรือยังนี่
ถุงน่ะซองเมื่อกี้อะซองนี่
ไหนวะ นี่เหรอ อันนี้จากร้านน้องไอรินนะครับผมแต่ไม่มีชื่อว่าคนส่งคนไหนแต่สวยนะครับ
อันนี้
นี
เราใส่ไหนดี่นะ
โอ้ครับเดี๋ยวเอาวางไว้ข้างล่างก่อนนะ
ครับ
เปลี่ยนนี่
พี่แอนนี่เหรอ
มีแล้วในกองอีกแล้ว
แกทำร้านเลยเหรอไป
ไม่อันนี้เพียนนี่
อ๋อนี่พี่แอนนี่ นี่ครับพี่แอนนี่นะครับ นี่ เป็นกางเกงขาสั้นนะครับสวยๆนะครับขอบคุณครับ
ถุงมาถุงมา
อ๋อโอเค
ครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเหรียญโปรยทาน
ยากมากเลย
จาก พี่แอร์นะครับ เหรียญโปรยทานจากพี่แอร์นะครับขอบคุณนะครับพี่แอร์ครับทานแล้วคุณแม่ เอ้าโปรยทานอีกแล้วนี่ คุณกัญญนัทนะครับ เหรียญโปรยทานมาอีกแล้ว นะครับสวยมาก อนุโมทนาบุญนะครับ ให้คนเดียวกันเราไป อันนี้จาก พี่แอน น่าจะคนเดียวกันกับที่ส่งให้ไปนั่นแหละ เป็นเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็เป็นโอ้อาหารการกินเยอะมากเลย นะครับขอบคุณนะครับพี่แอนครับเดี๋ยวอาหารการกินไว้ตรงนี้เราก็จะแบ่งกันกิน อันนี้ จากใครเนี่ย จากพี่ริน
ได้แล้ววะ
พี่รินแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับเป็นกล้วยฉาบ
คอยห่วงตลอดดิ
ถ้ากินเขาตาที่ดีตาบอดดูแลเนี่ย
หนึ่งลังนะฮะกล้วยฉาบหนึ่งลังครับจากพี่รินแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับ
โอ้แล้วคิดถึงข้างไก่อีกแล้ว
ขอบคุณนะครับหมด
คิดถึงข้างไก่อีกแล้ว
ของผมหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็ขออภัยด้วยที่รีบเกินไปเพราะว่าพวกเรา เขาพี่สิงห์รอนั่งรอประชุมกับพวกเราอยู่นะครับก็
ได้ผมมีซ้อมละครต่อครับ
ปายก็มีซ้อมละครนุกก็รอตั้งปายไม่ได้คุณไม่ได้เข้าประชุมกับผมเหรอ
ประชุมอะไร
ประชุมซีมิวสิก
อ๋อผมสิงห์เรคคอร์ด ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณพัสดุทุกชิ้นเลยที่ส่งมาให้พวกเรานะครับก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณของทุกอย่างเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นยุคโควิดก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
ครับ เนี่ยฝนก็ตกด้วย
ส่งกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับทั้งที่อยู่ในโซนกิ่งแก้วแล้วก็มีแถวโซน
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ครับ ใช่
โรงงานน้ำหอมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเจมีไฟซึ่งกันแล้วกันนะครับสู้ๆนะครับ
ไม่หายเออข้างหลัง
สู้
สำหรับ